ครับ สวัสดีครับทุกท่านเฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ มีปัญหาจริงๆนะครับ เลยไม่ได้ค่อยได้ทำในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวย แต่วันนี้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อยากจะฝากกับสมาชิกที่อยากเข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก VIP ตามกติกาง่ายๆนะครับ เพียงสมาชิกเล่นเว็บเดียวกับเฮียหยวน เฮียหยวนก็จะพาเข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก VIP แล้วนะครับ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ @LigaSapo เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ สนใจสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าบริเวณใต้คลิปเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP แล้วนะครับ มาครับมาอยู่แบบพี่น้องแบ่งปันทัศนะแบบตรงไปตรงมาเฮียหยวนแจกทีเด็ด VIP ครับวันนี้เฮียหยวนสนใจไปทางบอลพรีเมียร์ชิพอังกฤษพอพรีเมียร์ชิพอังกฤษเริ่มกลับมาเตะกันนัดแรกนัดที่2แล้วนะครับ มาวันนี้มาดูบอลบิ๊กแมตช์ ประจำสัปดาห์เป็นการเจอกันของเอเวอร์ตันทีมอันดับที่ 12 เจอลิเวอร์พูลว่าที่แชมป์พรีเมียร์ชิพอังกฤษที่สนาม กูดิสัน ปาร์คเตะเวลา 01.00 น.ตรง เช้าตรู่วันจันทร์ ราคาหน้าเสือเป็นทางลิเวอร์พูลทีมเยือนต่อที่ราคา 1 ลูก มาดูการจัดตัวผู้เล่นและระบบการเล่นของลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันกันนะครับ วันนี้เจ้าบ้านเอเวอร์ตันมาในระบบ 4-4-2 เป็นระบบที่เอเวอร์ตันใช้ ในฤดูกาลนี้ซะเป็นส่วนใหญ่และทำผลงานในบ้านค่อนข้างดีสำหรับ 5 นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันที่เล่นในกูดิสัน ปาร์ค ส่วนลิเวอร์พูลผู้มาเยือนของคล็อปมาในระบบ ขออภัยนะครับมาในระบบ 4-3-3 โดยมี 3 ประสานในแดนหน้า มาเน่ ฟามิโน่ แล้วก็แชมเบอร์แลนด์ กองกลางก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับไวนาดุงเฮนเดอร์สัน แล้วก็ฟามิโน่ ชุดนี้ลิเวอร์พูลนักเตะเป็นชุดที่ดีที่สุดสำหรับเกมในวันนี้ มาดูตารางคะแนนและฟอร์มการเล่น 3 นัดหลังสุดที่พบกัน และสถิติ 5 นัดหลังสุดในการเล่นในพรีเมียร์ชิพอังกฤษในฤดูกาลนี้ของเอเวอร์ตันและลิเวอร์พูลกันนะครับ เอเวอร์ตันในฐานะทีมเจ้าบ้าน 14 นัดหลังสุด ในฐานะทีมเจ้าบ้านชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 3 ยิงได้ 19 เสีย 15 เป็นทีมที่เล่นที่ดีที่สุดในบ้านในฐานะทีมเจ้าบ้านเป็นอันดับที่ 7 เห็นได้ชัดนะครับว่าเอเวอร์ตันเล่นในบ้านชนะครึ่งหนึ่งของเกมทั้งหมด 14 นัดหลังสุด ยิงได้ 19 เสีย 15 เป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างน้อย แต่ลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในฐานะทีมเยือนในพรีเมียร์ชิพอังกฤษคือเสียประตูแค่ 9 ประตู 14 นัดหลังสุดในฐานะทีมเยือนของลิเวอร์พูลชนะ 12 แพ้ 1 แล้วก็เสมอ 1 แพ้ให้กับวอตฟอร์ดเพียงนัดเดียวในฤดูกาลนี้ ยิงได้ 26 เสีย 9 เล่นเป็นทีมเยือนที่ดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนสถิติ 3 นัดหลังสุดในฤดูกาลก่อน ของ ลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันที่เจอกันเป็นลิเวอร์พูลชนะ 1-0 5-2 แล้วก็เสมอ 0-0 ในกูดิสันปาร์คในฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถเอาชนะเอเวอร์ตันได้ในบ้านของเอเวอร์ตัน มาดูฟอร์มการเล่น 3 นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันแพ้เชลซี 4-0 เสมอแมนยู 1-1 แล้วก็แพ้อาร์เซนอล 3-2 เล่นในบ้านเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับ เอเวอร์ตันมีความโดดเด่นในการเล่นในบ้านมาก ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดดีมากนะครับสำหรับเกมในบ้านในกูดิสันปาร์คของเอเวอร์ตันส่วนลิเวอร์พูลไม่ต้องคิดอะไรมากครับลิเวอร์พูลชนะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1-0 ให้แอตมาดริดแล้วก็ชนะปอร์ตสมัธแล้วก็ชนะ แพ้เชลซีใน FA คัพ 2-0 ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอลพรีเมียร์ชิพอังกฤษ เป็นการเจอกันของเอเวอร์ตันเจอลิเวอร์พูลเตะเวลา 01.00 น.ตรงตามเวลาบ้านเรา เป็นนัดแรกหลังจากหยุดพักโควิดไปนะครับนักเตะ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าคู่ก่อนๆนักเตะ ของสโมสรต่างๆยังต้องปรับสมดุลร่างกายและความฟิตอย่างเห็นได้ชัด ทำให้วันนี้เฮียหยวนมองว่าเอเวอร์ตันที่มีผลงานการเล่นในบ้านค่อนข้างดีเจอลิเวอร์พูลที่นักเตะ ยังไม่ได้ชุดใหญ่ ครบทั้ง 11 ตำแหน่งแต่พวกเขา จะมา เอาชนะเอเวอร์ตันได้หรือเปล่าวันนี้ ต้องรอดูรอชมแต่เฮียหยวนชอบ สกอร์ต่ำ 3 เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มาสรุปช้าๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้แนวทางในการลงทุนบอลพรีเมียร์ชิพอังกฤษคู่ดึก เตะเวลาตี 1ตรงตามเวลาบ้านเราเอเวอร์ตันเจอลิเวอร์พูลจากแนวทางที่เฮียหยวนได้สรุปและวิเคราะห์ไว้ข้างต้นสถิติการเจอกัน3นัดหลังสุดและฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดในพรีเมียร์ชิพอังกฤษและทัวร์นาเมนต์ต่างๆเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเอเวอร์ตันมีผลงานในบ้านดีและสถิติการเล่นในบ้านเอเวอร์ตันในฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถเอาชนะได้ทำให้วันนี้เฮียหยวนมองว่านักเตะกลับมาเตะนัดแรกหลังหยุดโควิดไปยังต้องการปรับความฟิตและสมดุลของร่างกายอยู่ ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนให้กดสกอร์ต่ำ3ลูกที่ราคา3ลูกเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ชอบไหมครับถ้าชอบให้กดตามถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามบริเวณด้านล่างเพื่อเวลาเฮียหยวนอัพคลิปสมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อ และอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหยวน ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับคิดถึงการลงทุนคิดถึงเฮียหยวนนะครับทางเรามีเว็บที่ตอบโจทย์ทางด้านเกมกีฬาคาสิโนที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิกครบทุกด้านสนใจในการลงทุนกับเฮียหยวนในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ที่สนุกเล่นง่ายและได้รับเงินจริงๆสนใจสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปแถบสีฟ้า เพียงคลิกกดสมัครเข้าไปก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP เฮียหยวนเน้นการลงทุนมากกว่าในคลิป YouTube ที่เฮียหยวนเน้นการวิเคราะห์บอลคู่ใหญ่ๆยังไงก็ฝากสมาชิกอยากให้เปิดใจเข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP ขอขอบคุณแอดลิกาแซปโปเว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้เว็บอยู่กันมานานเหมือนเฮียหยวนเล่นจริงโอนไวไม่ผ่านเอเย่นเฮียหยวนฝากทุกคน ไว้ ในการลงทุนสำหรับวันนี้ เอเวอร์ตันสกอร์ต่ำขอบคุณครับ